ปะเร่มาต้องปวดเร่มาต้องปวดละเร่งง่ายเร่งง่ายโอ้ฮัมเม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 ้เม้ เด้อโซไฟมันค่ะีหนาคกเล็กตุ้ยใช่จริงครับอันนั้คบเิ่มีอะไรอเอาที่มีอแม่ลูกปเด้มอาเด้อให้เด้อเอ้ยเพ่อหน่อยไหมละพ่ออีกเอาไว้เอาเ่าไว้บุกบอล ป ة, ่อยได้ไหมติดๆไว้ป่อยพอสินพังดู้ม้จิมิมีเปเกนง้ยเหรอเีนนี่ไหมไปมองประตูไป เ่าจะไปส่งแซนด์วิชแล้วน้องคนเป็นงานจิ้มไอ้เพื่นฉันตีฉันตีเอสฉันตีไม่หำไปนม้าคุณเดม้าคุม้าคุณเป็ม้เอา่าให้นั่น ໄປອີ່ຊາອ້ອນເພິ່ນຖ້າເຫັນຫນ້າວ່ານີດນເມື່ກອນເາ